สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาท ห้าบาทในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ครับ ก่อนเกมที่เชลซีครับ มีโปรแกรมจะเปิดบ้านพบกับแชมร็อกโรเวอร์นะครับ ก็เป็นทีมดังจากไอร์แลนด์นะครับ ความน่าสนใจของคู่นี้ก็คือเชลซีเนี่ย ถึงแม้ว่าการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะว่าจะเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่า ห้า นัดนี้ชนะรวด แต่ว่านัดนี้เราอาจจะส่งผู้เล่นดาวรุ่งลงสนามหลายคน รวมไปถึงผู้เล่นที่ไม่ได้เล่นในเกมลีกก็อาจจะถูกส่งลงในเกมนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของเชลซีที่คาดจะมีใครบ้างนะฮะ ก็ติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ อย่างเครื่องดื่ม Singha Lemon Soda ครับ ยูสุเลมอนโซดา แดงมะนาวโซดา บ๊วยเลมอนโซดา แล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ใครที่อยากสดชื่นตลอดในการดูฟุตบอลนะครับ ก็แนะนำเครื่องดื่ม Singha Lemon Soda ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะสำหรับในส่วนของเสื้อสิงห์บลูคาเฟ่นะครับ ตอนนี้ปิดรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ในล็อตที่สองเนี่ย ผมบอกตรงนะฮะ ทะลุเกินร้อยครับ ทะลุไปสองร้อยเลยครับ ก็เดี๋ยวรอในรอบต่อไปครับ จะมีคอลเลกชันใหม่แน่นอน แล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบวินเทจด้วย ยังไงก็ติดตามแล้วกัน ขอบคุณทุกท่านมากๆครับสำหรับการอุดหนุนเสื้อสิงห์บลูคาเฟ่เจอร์ซี่เป็นตัวแรกอย่างเป็นทางการที่เราร่วมกับทางอัมโบรนะครับอ่ะไปว่ากันถึงเกมที่เจอกับแชมร็อกกันหน่อยฮะ มาทำความรู้จักกับทีมแชมร็อกนิดนึง แชมร็อกเนี่ยเป็นทีมใหญ่ของไอร์แลนด์ คือลีกไอร์แลนด์เนี่ยมีเล่นกันสิบทีมนะครับ แต่ว่าฤดูกาลล่าสุดเนี่ยแชมป์เนี่ยเป็นของเชลบอน ซึ่งเชลบอนเนี่ยคนที่ทำทีมเป็นแชมป์ก็คือเดมินดัฟครับ อดีตปีกของเชลซี ถ้าเราจำกันได้ยุคดัฟ ร็อบเบนอะไรพวกนั้นร็อกบาร์นะครับ แต่ว่าปีที่ผ่านมาแชมร็อกเนี่ยจบอันดับที่สองของลีก คือในลีกเขาเนี่ยมีกันสิบทีมนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ทีมใหญ่ แล้วก็ไม่ได้โคจรมาเล่นในฟุตบอลถ้วยอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่าไหร่ อย่างแชมร็อกเนี่ยเป็นแชมป์ลีก ยี่สิบเอ็ด สมัยนะครับ ส่วนในผลงานทางฝั่งของยุโรปเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ นี่ถือว่าลงเล่นในครั้งนี้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับแชมร็อกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วแชมร็อกใน ผลงานยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก ห้า เกมที่ผ่านมา เขาเป็นหนึ่งใน สามทีมที่ยังไม่แพ้ใคร ตอนนี้ทีมที่ไม่แพ้ใครมีเชลซีนะครับมีวิกตอเรียกิมาไรส์ทีมดังจากโปรตุเกส แล้วก็แชมร็อกครับ แชมร็อกนี่ห้านัด ชนะสามเสมอสอง ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ฟิออเรนติน่า ลีเกียวอร์ซอ ราปิดเวียนนา นะฮะ เกนต์ พวกนี้แพ้มาหมดแล้ว มีแค่สามทีมที่ไม่แพ้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็เกมนี้ไม่ใช่งานง่าย เพราะว่ามันเป็นเกมที่เราน่าจะขนผู้เล่นดาวรุ่งหลายคนลงสนามนะครับ อ่ะ ก็ไปคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงหน่อยฮะ คือความพร้อมมันก่อน ความพร้อมในฝั่งเชลซีแน่นอนมิเคโลบูดิกครับกำลังโดนเรื่องสารกระตุ้นนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะถูกแบนเท่าไหร่ แต่ว่าลงเล่นไม่ได้แน่นอน คือถ้าไม่ติดเรื่องสารกระตุ้นเนี่ยผมว่ามูดิกได้เล่นแน่นะครับขณะเดียวกันครับตัวอย่างมาร์กิลพวกนี้ก็น่าจะได้ลงสนามจอชอาชิมปง ตัวที่เจ็บก็คือโบโดเบเดชิลครับก็แปลว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยอาจจะต้องใช้โทซินอาดาราบิโอโยลงเล่นในเกมนี้ ที่เหลือเนี่ยต้องจับตาดูครับตัวผู้เล่นดาวรุ่งอื่นๆหลายคนอย่างเช่นไทริกจอชนะซามูเอลรักซายี่พวกนี้มีโอกาสได้ลงสนามเคียโนไดเออร์พวกนี้มีโอกาสลงสนามนะครับก็ไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดครับของทางฝั่งเชลซีกันก่อนนะครับผู้รักษาประตูน่าจะเป็นฟิลิปยอร์เกนเซนนะฮะได้เล่นแน่นอนนะครับเกมรับเนี่ยมีโอกาสจะได้เห็นฮาวิเวลครับ สตาร์ทจากฝั่งขวาก่อนแล้วก็ซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นมาร์คูคูเรยานะครับ โดยที่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นดิซาซี่กับทางอาชิมปงนะครับแล้วก็มิดฟิลด์คู่กลางเป็นคาซาเดครับจะเล่นกับดูสบรีฮอลคาซาเดก็พ้นโทษแบนกลับมาแล้วนะฮะแนวรุกเนี่ยมีไทริกจอชเอ็นคุนคูเจาฟิลิกแล้วก็มาร์กิลซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูว่าเจาฟิลิกจะฟิตมากน้อยขนาดไหนซึ่ง สิบเอ็ด ตัวจริงจากที่คาดเนี่ย อันนี้จากทางสปอร์ตโมนะครับคือผมมองว่ามีโอกาสครับที่ฮาวิเวล <coughs> จะถูกส่งลงสนามกลางเนี่ยผมว่าเราอาจจะได้เห็นคาซาเดดูสบรีฮอลหรืออาจจะเป็นรักซายี่ได้ลงเล่นซ้ายเนี่ยผมว่าคูคูเรยาติดโทษแบนในเกมกับเอเวอร์ตันก็อาจจะถูกส่งลงสนามแต่ในขณะเดียวกันผมก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเรนาโตเวกานะครับเรนาโตเวกามีโอกาสแน่นอนแต่ดาวรุ่งเนี่ยผมเชื่อว่ามี สามสี่ คนแน่ๆนะฮะรักซายี่ไทริกจอชพวกนี้มาร์กิลฮาวิเวลนะครับผมเชื่อว่าประมาณเกือบเกือบครึ่งหนึ่งน่าจะเป็นผู้เล่นดาวรุ่งนะครับส่วนฝั่งของแชมร็อกเนี่ยไปทำความรู้จักสักนิดนึงแชมร็อกเนี่ยมีนักเตะอย่างจอห์นนี่เคนนี่ครับดาวซันโวร่วมของคอนเฟอเรนซ์ลีกตอนนี้คอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยดาวซันโวเนี่ย เขาติดอยู่หนึ่งในนั้นด้วยนะครับ ทางเคนนี่ นะครับตอนนี้ดาวซันโวของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์เนี่ยนะฮะก็คือเคนนี่ห้าประตูร่วมกับคริสโตเฟอร์เอคุนคูนะครับเขายิงไปแล้วห้าประตูนะครับก็เกมที่เอาชนะโบรักมาได้นัดล่าสุดนะฮะไม่ใช่โบรักสีดำไม่มีข้างหลังนะโบรักอย่างเดียวนะฮะก็ยิงสองประตูในเกมนัดล่าสุดนะฮะเขาเป็นนักเตะไอริชคนแรกครับที่ยิงประตู เป็นดาวซันโวของฟุตบอลยุโรปนะครับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันหก สองพันเจ็ด ส่วนที่เหลือเนี่ยเท่าที่ผมเข้าไปเช็คดูทีมแชมร็อกเนี่ยผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็จะเป็นผู้เล่นของไอร์แลนด์แล้วก็มีผู้เล่นเยอรมันเป็นผู้รักษาประตูที่เหลือก็มีผู้เล่นเอสโตเนียนะครับมีผู้เล่นแลตเวียนะครับแล้วก็มีสกอตแลนด์ส่วนใหญ่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้เล่นไอร์แลนด์ นะฮะส่วนแชมร็อกเนี่ยพวกเขาเคยเล่นในเวทียุโรปครับแต่ส่วนใหญ่พวกเขาจะเล่นในรอบ คัดเลือก qualify รอบแรกรอบสองก็ตกแล้วถามว่า มาตรฐานของทีมเป็นยังไงฮะคือเจอเกนเจอโมเจอเยกาเดนพวกเขาก็เสร็จแล้วนะครับก็คือเป็นทีมระดับที่เล็กมากๆครับเคยเจอกับทีมอย่าง สโลวานบาติสลาวาในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแรกก็แพ้ทั้งสองนัดตกรอบไปนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้จะเป็นเกมที่บอกแฟนๆนิดนึงว่าอาจจะไม่ได้มีเรื่องของความเข้มข้นนะครับมากเท่าไหร่แต่อย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อว่าสำรองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเอ็นคุนคูก็ดีผมเคยพูดในทุกคลิปเวลาเราวิเคราะห์เรื่องของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์เนี่ยนะฮะเอ็นคุนคูนะฮะมาร์กิลจอเกนเซนนะฮะหรือแม้กระทั่งเจาฟิลิกพวกนี้คือมันคลาสมันมันสามารถเล่นตัวจริงในใน ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นคลาสมันค่อนข้างจะต่างกันแล้วก็ในในคำวิจารณ์ของฟุตบอลต่างประเทศเนี่ยเขาก็บอกว่าเชลซีเนี่ยยังดูเหนือกว่าทุกทีมในฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ผมว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ดาวรุ่งจะมีโอกาสเยอะครับพวกริมเซนฮาวิเวลไทริกจอชนะครับพวกนี้จะได้ได้โอกาสในการลงสนามแล้วก็ อาจจะทำให้แฟนเชลซีหงุดหงิดนิดนึงตรงที่ เลี้ยง ติดติดขัดขัดหรือว่าบอลในพื้นที่สุดท้ายอาจจะมีสมกึกสมกักนะครับมีแน่นอนสำหรับบอลบอลเด็กอ่ะมีแน่นอนเนี่ยสำรองอย่างพวกไอ้เจ้าน้องชายของไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยมาแน่นะครับไอเอ็มฮูก้าเมอริกวิลสันนะครับแต่คงไม่ถึงเบิร์กสตอมนะผู้สับตูผมว่าน่าจะเป็นยอร์เกนเซนนะครับในเว็บไซต์ต่างประเทศเขาบอกว่าเชลซีเป็นทีมที่หยุดไม่อยู่แล้วในทวีปนี้นะเขาใช้คำนี้เลยนะแม้จะเป็นผู้เล่นสำรองครับแต่นักเตะอย่างนี้แบบนี้เขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆเพราะมันมีโอกาสขึ้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกก็คือผู้เล่นชุดนี้ถ้าฟอร์มดีๆก็ขึ้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกได้นะฮะแชมร็อกเนี่ยจะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในลีกแต่พวกเขายังไม่เคยเจอทีมที่ทีมที่ระดับใกล้เคียงกับเชลซีก็คือไม่เคยเจอทีมใหญ่ขนาดนี้นะครับก็เขาบอกว่าน่าน่าสนใจที่แชมร็อกเนี่ย สุดท้ายแล้วถ้าพวกเขาหลุด หลุดจาก แปดอันดับแรกถือว่าน่าเสียดายนะเพราะจริงเนี่ยถ้าเชลซีเอาชนะแชมร็อกได้มีโอกาสนะครับที่แชมร็อกจะหลุดจาก จากสารระบบนะครับเพราะตอนนี้แชมร็อกเนี่ยอยู่อันดับหก ปรากฏว่าถ้าจากกิโลเนียชนะราปิดเวนาชนะอาเปลชนะแล้วแชมร็อกแพ้แชมร็อกอาจจะไม่ได้อยู่แปดอันดับแรกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าด้วยความห่างพอสมควรเชลซีน่าจะชนะได้แล้วก็ในเว็บไซต์ต่างประเทศเขาให้เชลซีชนะ สามศูนย์ ซึ่งผมก็มองคล้ายกันนะครับผมว่าคงไม่ถึงกับ เอฟ ซี โนอาร์ หรอกผมว่า จงคงจะมีไทริกจอชคงจะมีเอ็นคุนคูพวกนี้ทำประตูได้ผมว่าเชลซีสามประตู สามศูนย์ ได้มองไปที่เชลซีชนะแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นเกมที่อย่างที่ผมเคยพูดไว้ตั้งแต่แอสตาน่าและใครที่มีทำงานวันศุกร์ก็นอนก็ได้ไม่เป็นไรมาดูไลฟ์ย้อนหลังผมแล้วกันนะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับเพื่อนๆมองเกมนี้ว่าอย่างไรเชลซีจะจัดสำรองชุดไหนหรืออยากให้ใครลงเล่นนะอยากดูฟอร์มใครอยากดูรักซยี่อยากดูไทริกจอชหรืออยากดูใครก็คอมเมนต์เข้ามาได้แล้วกันแล้วก็ใครชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งน่าจะเป็นหลังเกมเพราะว่าผมมีบรรยายเกมไฮเดนไฮม์ด้วยนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ